ตอนนั้นพระองค์จึงตรัสถามปุกกุสาติดังนี้ว่า ดูก่อนภิกขุ ท่านบวชอุทิศใครเล่า หรือว่าใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมะของใครแต่ก่อนเขาบวชมาเนี่ยเขาก็ต้องมีว่าชอบใจธรรมะใครล่ะ บวชอุทิศต่อใครเพื่อใครมีใครเป็น ศาสดาคือผู้สอนหรือท่านปุกกุสาติตอบว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุมีพระสมณะโคดมผู้ศากยบุตรเสด็จออกจากศากยราชสกุลทรงผนวดแล้ว ก็พระโคดมผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล มีกิตติศัพท์ฟุ้งไปงามอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุดังนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส รู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึก อย่างหาคนอื่นยิ่งกว่ามิได้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมดังนี้ ข้าพเจ้าบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของข้าพเจ้า